สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในบทที่ 7 การติดตั้งฟอนต์สำหรับ AutoCAD For Mac นะครับ ถ้าสมมติว่าเครื่องของเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเองนะครับ ไม่มีฟอนต์รองรับนะครับเวลาเราเปิดไฟล์งานขึ้นมา จะกลายเป็นภาษาต่างดาวสำหรับฟอนต์นั้นๆนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่า ถ้าไม่มีฟอนต์รองรับจะเป็นอย่างไร แล้วจากนั้นเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งในส่วนของฟอนต์สำหรับ AutoCAD For Mac กัน ผมจะเปิดไฟล์ตัวอย่างงานขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเครื่องของเรานะเครื่อง MacBook ของเราไม่มีฟอนต์รองรับนะครับ ภาษาที่ออกมาจะเป็นภาษาต่างดาวทันทีนะครับ เราจะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของฟอนต์ที่เราจะติดตั้งให้จะเป็นนามสกุล SHX นะครับ จะเป็นฟอนต์มาตรฐาน 2 ฟอนต์ก็คือ Angsana SHX แล้วก็ Cordia SHX หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับ จะต้องปิดโปรแกรมไปก่อน แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ยังไม่หายจำเป็นจะต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับผมเรามาดูขั้นตอนกันก่อน แล้วก็มาดูฟอนต์นะครับ ว่าเราจะไปเอาฟอนต์จากที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นผมจะปิดโปรแกรม AutoCAD ออกไปก่อนนะครับ มาที่ Finder ผมมีฟอนต์นะครับ2ฟอนต์ก็คือ Angsana และก็ Cordia อยู่ณที่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหน อยากจะได้ก็ส่งเป็นอีเมลมาแล้วกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะทยอยส่งไปให้นะครับ แล้วก็เอาไปทดลองติดตั้งกันดูนะครับผม คลิกขวานะครับ Copy 2 item นะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Autodesk AutoCAD 2016 เลื่อนมองมาที่ AutoCAD 2016 นะครับ คลิกขวากดตรง Show Package Content นะครับ เดี๋ยวมันคลิกตรง Content นะครับ มากดตรง Resource นะครับ หาไฟล์โฟลเดอร์ หาไฟล์ฟอนต์นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับ อาจจะเยอะหน่อย ค่อยๆเลื่อนลงมานะครับน่าอยู่แถวๆนี้นะครับ ฟอนต์นี่ครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปนะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ต้องติดตั้งให้ตรงจุดนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ SHX เนี่ยต้องติดตั้งจากตรงนี้ เลื่อนเมาส์มาที่นี่นะครับ คลิกขวากดเพจเลยนะครับ เพจ2 item โปรแกรมจะให้คอมพิวเตอร์ของเราจะให้เราใส่ serial เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อยืนยัน กดโอเคไป นะครับจะมีการติดตั้งตัวนี้ไป2ตัวนะครับปิดออกไปนะครับ ครับผม นะ เราจะไปเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่หายนะครับถ้าไม่หาย ก็จะต้อง restart เครื่องนะครับแต่น้องๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า ผมจะใส่เป็น บทที่7เนี่ยนะครับการติดตั้งฟอนต์เนี่ยเป็น part 1ละกันบทที่7นะครับเป็น 7.1 นะครับเพื่อนๆก็หรือว่าน้องๆเองก็ตามในส่วนของ 7.2 อีกทีหนึ่งนะครับ อยากจะมาดูผลลัพธ์นะครับแล้วก็ผมจะให้ ถ้าใครต้องการนะครับในส่วนของฟอนต์ก็ส่งอีเมลมาตรงนั้นครับไปเปิดโปรแกรม AutoCAD ขึ้นมาก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับกด Open ไม่หายนะครับไม่หายนะครับผมจะทำการ Restart ไปก่อนนะครับ Restart เครื่องไปก่อนนะครับ แล้วมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดออกไปก่อนนะครับ Restart นะครับ